สวัสดีครับ ผมว่านธนกฤตครับ แล้วก็ข้างๆผม เอ้าแนะนำตัวเองเลยครับพี่เชฟ
สวัสดีค่ะ เชฟรันค่ะ
ครับผมน้อยครั้งนะที่จะมายืนหน้ากล้องแล้วมาพูดอะไรอย่างนี้วันนี้ LINE MAN เขามาเต็มที่พี่
ตัวโดนัทของ Overproof นะคะ เป็นโดนัทแบบสตรีทฟู้ดไต้หวัน จะมีผิวด้านนอกที่กรอบ แล้วก็มีเนื้อข้างในที่นุ่มหนึบ Overproof เป็นโดนัทกรอบเจ้าแรกของไทยเลยค่ะตัวโดนัทนะคะ
ครับ
เราจะใช้ยีสต์สดในการขึ้นแป้ง แล้วก็ชุบด้วยแป้งสูตรพิเศษ เพื่อให้มีความกรอบข้างนอกนุ่มข้างในค่ะ ปกติแล้วนะคะ การทำขนมปังเราจะใช้ตัว commercial yeast หรือว่ายีสต์ผง แต่ Overproof ของเราค่ะ ใช้ยีสต์สดจะเป็นยีสต์ที่อายุสั้นนะคะ พอมาทำขนมจะได้เนื้อแป้งที่มีกลิ่นหอมเป็นพิเศษค่ะ
ยีสต์อายุสั้นแต่ว่าความรักนั้นยืนยาวนะครับ ขอบคุณมากครับ
ถ้าเป็นโดนัททั่ว ๆ ไปนะคะ จะเป็นโดนัทที่มีเนื้อนุ่มแบบนุ่มไปเลยนะคะ ละลายในปาก แต่ของเราเนี่ยจะมีความสนุกที่ได้เคี้ยวค่ะ ผิวข้างนอกกรอบ เนื้อข้างในจะหนึบ แป้งโดนัทเนี่ยที่ตีมาแล้วเราจะขึ้นมือทุกชิ้น ปั้นด้วยมือทุกชิ้นนะคะทำแบบสไตล์โฮมเมดค่ะ ตอนนี้นะคะ Overproof โดนัทของเรามีอยู่ สอง รสชาติค่ะ รสชาติ original เลยเหมือนที่ไต้หวันเป๊ะก็จะเป็นตัวนมผงฮอกไกโดนะคะ ส่วนรสชาติที่ สอง ที่เพิ่มมาเป็นมัทฉะลาเต้ค่ะ คนไม่ชอบทานมัทฉะก็สามารถทานได้เพราะว่าไม่เข้มมาก
อืม
ก็ยังไงก็ฝาก Overproof ด้วยนะคะ กรอบนอกนุ่มในหวานน้อยอร่อยมาก
คุณผู้ดูครับ สามารถสั่ง Overproof ร้านอร่อยรีวิวดีได้แล้ววันนี้ที่ LINE MAN นะครับ